อวิชชา8ข้อที่6ไม่รู้เรื่องอนาคตกาล เงามืดข้อนี้ ดูเหมือนจะไม่มีพิษภัยอะไร เพราะว่า มันแฝงอยู่ในรูปของความหวัง แต่ ในความเป็นจริง มันก็คือพันธนาการที่ล่ามใจเราไว้ กับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และที่น่ากลัวก็คือ เรายอมทนทุกข์ในวันนี้เพื่อแลกความสุข ที่ยังไม่เคยมาถึงจริง การที่ไม่รู้เรื่องอนาคตกาลนั้นน่ะ ไม่ได้หมายถึงไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะว่า ไม่มีใครรู้อนาคตจริงๆอยู่แล้ว แต่มันคือ การที่เราไม่รู้ว่าอนาคตทั้งหลายล้วนเป็นเพียงแค่ ภาพจำลองของจิต เป็นเพียงแค่การปรุงแต่งขึ้น ล่อให้เราเดินไป มันไม่เคยบอกว่าทางนั้น ไม่มีจุดจบ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ผู้ที่หลงอยู่ในอนาคต ย่อมอยู่ไม่เป็นสุข ในปัจจุบันอย่างแน่นอนเพราะจิตเขาถูกตัณหาพาไปข้างหน้าและไม่เคยอยู่กับสิ่งที่มีอยู่จริงๆเราตื่นทุกวันนี้ด้วยความกังวลว่าจะพลาดไหม จะได้หรือเปล่า จะได้สมหวังหรือไม่ และเราใช้ความกังวลนั้นเป็นเชื้อเพลิง ในการมีชีวิตพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้น แต่ความรู้สึก ก็ไม่เคยพออยู่เหมือนกัน เดิมเราเชื่อว่า ถ้าทำสิ่งนี้สำเร็จ ความสุขก็จะมีแต่พอสำเร็จ ก็ก้าวต่อไปอีก เชื่อว่าถ้าได้ใครสักคนมา ชีวิตเราจะเติมเต็ม แต่พอได้มาแล้วก็กลัวว่าจะเสียเขาไป เราเชื่อว่าถ้ามีมากกว่านี้พอจุดหนึ่งแล้วเราจะหยุดได้ แต่พอถึงจุดนั้น เรากลับ ยังไม่หยุด อนาคตจึงกลายเป็นสิ่งที่ล่อให้จิตใจวิ่งไปโดยที่ไม่เคยถึง เราเคยมองหมาตัวหนึ่ง ที่มันพยายามวิ่งไล่กัดหางตัวเองยิ่งวิ่งก็ยิ่งเหนื่อยและเชื่อว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว และสิ่งที่น่าเศร้าก็คือ จิตหลงไปข้างหน้าเลย ไม่เคยเห็นว่า ทุกสิ่งที่เราต้องการแท้จริงแล้ว มันไม่ได้อยู่ในอนาคต แต่ มันซ่อนอยู่ใน ใจเราที่เป็นปัจจุบัน ถ้าเราเข้าใจความสุข ความพอความสงบ ความเป็นอิสระ ไม่ได้เกิดขึ้น แต่ มันเกิดเพราะว่าความไม่มี ไม่ได้เกิดเพราะว่าถึงจุดหมาย แต่เกิดเพราะว่าการหยุดเดิน เราจะเลิก หาคำตอบ